ตกแม่งอยู่ลิฟต์แต่
ไอ้เหี้ย เขาเห็นในมุมกูเตะบอลมาตลอดเนี่ยกูมาเห็นในมุมกูดูดบุหรี่บ้าเปล่า
เดี๋ยว เอฟ ซี บอกไปมีอันนี้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเครื่อง
มันตกไปด้วยแบบ
ก็ไปหาทำไม เอฟ ซี คุณอยู่
ไม่ตีเอา
เนี่ย เอฟ ซี นี่ไง เอ เจ พี่อะ น้องพี่มี
ทำไมวะ
เอฟ ซี พี่มี
อยาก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 หน้าโหดได้เหมือนกูไอ้เหี้ย
เอาอย่างเดียว เฮ้ยพี่ต้นไอ้นาย เดินไอ้นาย นายมาไอ้มาไอ้มาไอ้มา
พวกว่าอะไรวะอยากอยากโหดได้เหมือน
บิ๊กเดินบิ๊ก มือรถมือรถไปมือรถ
อ๋ออยากหน้าตาเหมือนพี่มิน อยากถ่ายรูปเหมือนพี่มินอยากถ่ายรูปกับพี่มิน
อย่าตก อย่าตกโตโต
เฮ้ยโย โยต้องวิ่งกดดันเลย
ไอ้ไบกูไม่มีเสียงเลย
เก็บ ไป
นี่เดี๋ยวพี่แรมไม่ค่อย
โย
ไป
ไม่ค่อยเข้าหารุ่นพี่นะ
สัญชาตญาณนักล่า
ไป
มันเข้าหาพี่มินอยู่เวลาเจอพี่มินบอกพี่มินสวัสดีครับแล้วมันสักพักมันก็ถามว่า
เสียงหน่อย
เออมันหวัดดีมันหวัดดีเฉยมันไม่ค่อยคุย
มันถามว่าทำไมพี่มินไม่รับไหว้ผมไม่รู้จักมึงติดตามแผน
อย่าพวดปึ้งบอสนั่นแหละปึ้ง
บอกว่าทำไมไม่รู้จักอ่ะ
ไป ยูโรครับยูโร
กูจะรู้ไหม
ยูโร
มัน
ยูโรวิ่งมานี่หน่อยวิ่งมานี่หน่อย
อย่าปล่อยอย่ายืนห่าง
ไอ้บอสเดินไปดิก็เดินไปดิ
อ่ากดเข้าไปเก็บจังหวะหลังบอส
ไอ้ไป ไม่หันฝั่งนี้ไอ้ไป เห็นไหมไอ้เมียอยู่หลังเขาแล้วมีคนไหม
เก็บ
อย่าพวดอย่าพวดขวาเดียวจิ้ม
ไปดิ
บอสเดินอย่าพวดเดียวบอสขวาบอสให้ขบวน โตก่อนมาโตก่อนมาบิ๊กอยู่ตัวนี้แหละบิ๊กอยู่ตัวนี้แหละเดี๋ยวมา
มันไปตัดผมมาหมดหล่อเลย
คุณโดคุณโดครับ ใหญ่ตกใหญ่ตก
เพื่อน
จังหวะกลางเนี่ยเห็นบ้างเนี่ย
ใหญ่แล้วใหญ่ บิ๊กของบน
เนี่ยจังหวะกลางเนี่ย
มองระวัง มอง
ว่ามันแอบไม่ให้ไว้หนวด
เก็บเก็บเก็บไปเงยหน้าดู
บ้าไม่ได้
ตัวตัวเดี๋ยวมา
กลับมาใน quarter
บิ๊ก
เงยหน้า
ที่
บอส
ไป
สามครับ
นี่เห็นยังไว้เรื่อยอยู่เลย
ในรุ่นสิบเอ็ดปีชุด A ครับ
เฮ้ยไอ้นิก
นี่อ่ะเจ้าหลังเข้าทีเดียว
อย่าเดินอย่าเผาอย่าเผา
ไปไป
ครับติวเตอร์
เดี๋ยวมา
ผ่านคุณโดครับอาจะฟิน
ได้นิก
เขาบอกว่า
แบบปีหนึ่งมันห้ามไว้
เดินมานี่นิก
บอกอย่าเร่งเข้าไปกดไป
เออเลี้ยงไม่ได้
ยังได้ทุ่มครับโพลิ
หัวเฮ้ย
มันดูสกปรกอ่ะ
เฮ้ย
บอกไป
เฮ้ย
ได้
ดูแบบพวกไม่มีการศึกษา
พี่นาย
หัวชน
ไอ้พวกไวเล็บอ่ะ
ยับ
บอส
ไม่ได้ไปถึงเธอนะ
โน โน
มันดูสกปรกจัด
นั่นแหละตัวนั่นแหละแค่นั้นแหละ
ทุ่มของไม่ได้เลยครับ
ได้แล้ว
แต่กูไม่ไปถึงเธอนะอ้วน
ติวเตอร์
เดินคนเดินอย่าฝ่านะเบียดบังบอสเบียดบัง ติดต่อตัวหลังเบียดบัง พี่เจอตรงนี้เบกดู เนมายืนหลังเขาเนมายืนหลังเขาแล้วค่อยเดี๋ยวเขามาเอาเองแหละเขามาเอาค่อยตัดเอา
แดนขึ้นมาครับบอลทางซ้ายครับ พี เอ ดับเบิลยู
บอสอย่าประมาทบอส
น้องติวเตอร์ครับ
ไอ้ไปอย่าประมาทจ้องตลอด เดินเดินมาหนึ่ง เดินขวาเดียว
เฮ้ยไม่ไม่ขยับมาดิไม่เนี่ยมันแอบหลังหมดเลยเห็นไหมครับ
ไอ้นายเขาตัดหน้าไงเปล่า
มันคุมสามจะแอบหลังหมด ไปเพิ่มจำนวนผู้เล่นในแดนลุกอ่ะ
มาแหละเขาไปเอาเองเดี๋ยวเขาจะกินแล้วไปเอาเดิน
เออ
โดนจับตลอด เออปึ้งทีเดียว อย่าเปล่า
ก่อนหางนี้
ปึ้งเก็บบอลบอล
ตรงนี้
จานข้างหลังจาน
ไม่ผ่านแล้วพอ
ไป
เอาพอ
ยิง
พอลากเอาแล้วกินดาลีโอว่าไงเอาเรียบร้อยครับโอ้
ปล่อยให้เขาเลี้ยงอ่ะ
เป็นประตูเลยครับ โอลีโอยังงงเลยฮะแม่เอาสุดปลายเท้าพอดีเลยฮะ
ลีโอเขาเสียแล้วเดินเขายิงยิงไกล
เท่าไหร่
ผมเขายิงไกล
โอ้โห
โอเดิน
นี่นะพอยิงประตูได้เขินนิดหน่อยเอาพอ พอพอพอไม่ให้ครับเอาแล้วมาที่ลีโอ ซ้ายโอ้โห แต่ลีโอบอกรู้อย่างนี้ไม่ตั้งใจยิงดีกว่าฮะ
เฮ้ยอย่าหันหลัง ติวเตอร์คุมด้านใน
เนี่ยครับบางทีมันโฟกัสมากเกินไปครับ
เป็นยืนหลังเขาดิ
โฟกัสมากเกินไปบางทีมันทำให้
ไอ้บอสมึงไม่เดินขึ้นมาเนี่ย
กดดันตัวเองนะฮะในการทำประตู
นั่นแหละเก็บ
มหาพอ
อีกตอน
ไม่ผ่านแล้วครับบอลมาที่ปุโน
ตอน
ทีเดียว ไป
ปุโนเอามาที่ติวเตอร์
พูด
อีกไกลครับติวเตอร์ อ่าเดี๋ยวอาจารย์วิ่งไปถึง
ไอ้บอสมึงเดินขึ้นมาดิ
ภูมิขยับเข้ามาปิดลายใน
อาจารย์วิ่งไปถึงนะครับ เราจำไว้เราจำได้เราจำไว้นะ
ลีโอไปคุมลายไปคุม
ไป
เราจำไว้ก่อนนะครับเราเก็บไว้ในใจนะครับเราเก็บไว้ใจหนึ่งครับ
ลาย พอเข้าคู่ดิ
เอาละคุณโน ฝากมาที่น้องบิ๊กน้องบิ๊กหยอดกลับมาแถวสองไม่มีใครแล้วครับแม่จังหวะพลิกได้ดีติวเตอร์มาน้องบิ๊กเอาก็น้องฟิลพอฟัดพอเวียงกันตอกส้นขิงกลับมาเอาไม่มีใครตรงนั้นก็เป็นน้องบอสบอสให้มา
ไป ไป ระวังกันลูก ไม่เป่า
มาดิมามามา
ที่ติวเตอร์ เอาติวเตอร์ จ่ายมาที่ลีโอ ไม่เอาลีโอวนกลับมาให้น้องบอส
ดูดูดูแมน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 
เอาติวเตอร์
ไป ไม่เสียนะไม่เสียนะ
ติวเตอร์ปีทางขวาแล้วครับให้น้องภูมิ
เฮ้ย เฮ้ยอย่าแต่งตัวนาน
นิก ทำไมไม่ให้
อ่ะมาดูนี่ ตรงไหนลูกตรงไหน จากหมูกดสกอร์ด้วยนะ
โอ้กว้างมาครับกว้างมากว้างมา
ผมไม่เท่าไหร่เลยครับผู้ปกครองเขาห่วงอยู่ครับสกอร์ไม่ขึ้น
เดินมาเดินไปเดินมาเดินมาเดินไปเดินมาเดินไปเลย
โอเค
เดินไปไอ้บอส
อ่าภูมิให้บอสให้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 พอคุมเออแล้วเราคุมคู่ตัวไหนอะ
โอ้กว้างมาเลยกว้างมานี่เลยกว้างมานี่เลยเออ
ป่วยไอ้นี่ไม่
เวน
อนาคตทีมชาติจัดอะไอ้ไอ้เบอร์เจ็ดเนี่ยกัปตันทีมเนี่ย
ติวเตอร์ดูตัวนอกโอเคคุมคุมด้านในไว้ก่อนแล้วดูตัวนอก
บอลขึ้นครับ
ชื่ออะไรวะ
เก้า
น้องคุณโน
เก่งตอนเด็กมันไม่ได้เก่งหรอกตอนโตอะ
ไม่แน่นะเว้ยเก่งแต่เด็กตอนโตก็อาจจะเก่งก็ได้
คุณโนให้ด้านน้องมิกแหม่แล้วจังหวะพาตบเอาลีโอ
เล่นบอลมันก็เหมือนกินน้ำในแก้วอะ
ลีโอกระดกมาเอาสายมีน้องบอสสายของบอส
พอล้นมันก็ได้แค่นั้นแหละ
พอเติมเข้าไปใหม่มันก็เต็มเหมือนทีมเลยเนี่ย
โอ้โห แม่เอาแล้วไหลมาแล้วจังหวะยิงไกลครับ
ไม่มันก็ล้นไง
โน่
น้องพอล
ล้นก็ดีเก่ง
ล้นก็รั่วดิ
เดี๋ยวคุมหนึ่งเลย
บอลยังไง
ลงมาต่ำคุมต่ำลงมาคุมต่ำเอามาเข้าคู่
ไป นี่เดิน
เฮ้ย ทีเดียว ไปเก็บ ยิง
แล้วเก่งตอนสิบหกเจ็ดจริงๆเล่นตอนทีมชาติมากกว่า
แล้วก็แหมนี่ครับบุกอย่างหนักแล้วตอนนี้ครับ
เฮ้ยหนึ่งหนึ่งมันมีพื้นที่อยู่
ประตูเดียวยังไม่เพียงพอนะครับสำหรับทางด้าน PSW FUTERA นะครับเพื่อความมั่นใจนะครับต้องเติมอีกหนึ่งลูกครับ
ไปไปไปพอตัวไหนเล่า พอ นู่น
แต่ก็บอกว่าดูทางด้าน
ไปมึงเตะกับฝั่งนู้นอย่างเดียวมึงเห็นกับฝั่งนู้นอย่างเดียวอ่ะ
นี่ครับอะคาเดมี่ภูริ
ลีโอคุม หนึ่งคุม
เดี๋ยวต้องดูในการปรับเกมนะครับ เป็นบอลเริ่มเล่นครับน้องนัทผู้สาตูของด้าน PSW
เพิ่มพื้นที่เพิ่มจำนวนในเกมลุก
คุณโนไม่ตอบเนี่ยเนี่ยเก็บตอนเก็บหลังนี่ก็ยืนตรงนี้แหละยืนตรงหน้า
ไปไปไม่ไป
แต่ยอมรับว่า
แหละ
เป็นน้องฟินที่เปิดขึ้นมาครับ
ไปเก็บจังหวะกลางจังหวะ
เด็กรุ่นเล็กๆของพี
ให้ลี
กลาง
ดับเบิลยู เก่งจริงนะเว้ย
โอ มาบอส
แต่ถ้ารุ่นโตอ่ะ
สกัดได้เอาครับตะพอ
สู้เขาไม่ได้เลย
ใครมึงบอก
นะ
ใครบอก
ไม่ทันเลยครับบอลออกด้านข้างไปก่อน
ดูจากการเล่นก็รู้อะไรอ่ะ
กูลองโอเอตลอดบอกให้
ยังได้ทุ่มครับ
พอดูตัวไหนโอ้
โอ้ยแต่คือที่หนึ่งตลอดเลยวะ
เอาคุณโด
พอ
แต่ก็ลองโอเอ
ไม่ได้ดูตัวทุ่ม
เอาคุณโด
แม่งก็เก่งกว่า
ก่อนโอเอ
พอตัวหลัง
ทีมชาติเหี้ย
กูถึงบอกนะแม่ง
ทุ่มมาที่น้องมิก
สู้แม่งได้ แม่งเก่ง
เอาแล้วน้องมิกพลิกหนีเอาละให้มาแล้วขาดไปน้ำหนักไหลมาลีโอสายครับบอส บอสแม่ซ้ายไม่ถนัดครับแล้วขยับใส่ฝา
เฮ้ย
ยังเซฟได้อยู่ครับแล้วก็จังหวะ
ใจเย็นใจเย็น
ยิงดูตบ
เคลียร์บอลทิ้งออกมา
ใจเย็น
ตบนามงไปเจ็ดเจ็ดเจ็ดสองอ่ะ
ก่อนครับเอาน้องมอส
เฮ้ย ลาหน่อย
มาเขาบอกว่าซ้าย
ยิง
ซ้ายยังไม่ได้ครับมาดูครับจังหวะยิงของด้านติวเตอร์
กลาง
เอาอาจารย์บอกว่าทัดบอลครับเป็นด้าน PSW ได้เล่นครับ
เดี๋ยว ใจเย็นบอสบอสคุมจังหวะ
เป็นน้องภูมิที่จะเป็นคนทุบเข้ามาครับน้องภูมิ
คุมจังหวะสอง ติวเตอร์ขยับขึ้นไป บอสจังหวะสอง
ให้มาที่ลีโอลีโอจะขยับย้อนกลับมาแล้วดูจังหวะสวนกลับมาที่น้องมิกเอาน้องมิก นี่ครับเอาแล้วฟิน แล้วดูครับจังหวะกระชากลากแล้วโอเค เออ มีน้องภูมิที่มาช่วยสกรีนได้ครับจังหวะ
จังหวะสอง เก็บ
เอาครับคุณโด
หัว
บอลโด่งๆครับติวเตอร์
ไปเดินหาเลย
ติวเตอร์ยกมาแล้วถึงเส้นหลังแล้ว
เดียว
ตวัดเข้ามาเอามา
ไอ้บอส
บอลติดน้องบอล
มึงจะยัดปึ้งกับปึ้งดิ
เฮ้ย หัวใจเลยตอนนี้หัวใจคุณจะเอายังไง รวมตัวตัวนี้คิดเลย
ยังเป็นฮอนเนอร์ครับของด้านพี
เกมรับด้วยนะเกมรับ
เอส ดับเบิลยู
ยิงยิง
ย้อนมาที่พอลพอลใส่ฝาโอ้โห
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นะ
เดี๋ยว
กดไม่ลงฮะ
พอไปดูตัวเบอร์ห้า
บอลข้ามขาออกไปครับ
ขอดูตัวกลาง
เด็ดไปไงบอลข้างหน้าไปเด็ดไป
ลีโอมาใจเย็นลีโอหน้าบอลหน้าบอล
กลับมาที่น้องบอสเอาแล้วครับ
หน้าบอล
บุรี
เก็บ
วางยาวมาน้องฟินมาหลอกครับลูกนี้
เป็นเป็น
หลอกแต่ว่าบอลกระโดดนิดนึงนะครับ
ถ้าปล่อยออกมันก็ได้ไม่จำเป็นที่ต้องซัดบอล ฉลาดในการเล่น
ออกหลังแล้วไปเสียคอนเนอร์ให้กับทางด้านอะคาเดมี่ภูริ
ฉลาดในการเล่น
พอปล่อยพอ
เป็นภูผาครับจะเปิดเข้ามาครับ
อย่าให้บอลตกพื้น
มายัดต่อแรกเห็นไหมมาเห็นไหม
ภูผา ผู้ผามองด้านในมีบิสโตน
อยู่ตามแม่แต่ไม่ปล่อยชิว
ติดทางด้านติวเตอร์ครับ
เล่นเรื่องเล่นอะไรเรื่องของมึงเลย
บอสเข้าคู่หน่อยบอส
เอาครับคอนเนอร์อีกครั้งหนึ่งครับภูริ
ตามตามสไตล์ของพวกมันเลย
ทำไมวะ
จานแม็กอะ
เดี๋ยวต้องลุ้นแล้วครับประตู
นะ
ลีโอ
ตีเสมอ ย้อนกลับมาให้น้องมอสเอาแล้วยัดเข้ามา
จานแม็กเล่นทีเดส
ลีโอ
น้องนัท
จานแม็กอะมัน
เซฟได้ครับตรงนี้
เกลียดปวดบอก
คุณแม่ดีใจเลยครับโอ้
เหี้ยเจ๋งดีว่ะ
พูดไปพวกมึงก็ไม่ฟัง
โหลูกชายเซฟได้แล้ว
เจ๋งเลยที่แกพูด
เอาครับมาที่น้องพอล
ไป บอสเก็บจังหวะสองบอสเก็บจังหวะสอง
ไปครับน้องพอล พอลพอลหนีมาครับปุโนปุโนเอาไม่อยู่เอาไม่อยู่แล้วก็ยัดออกมาลูกนี้เลี้ยว เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
ยืนอึ้งดิ
โอ้ยคุณแม่ของลีโออยู่ตรง
อึ้งเลย
บอส
ไหน
มึงดูเดี๋ยวมึงดูกด
บอส นั่นแหละ
เออ
กดดิ
เก็บจังหวะสองไม่ตาม
จัดให้ด้วยเย็น
กด
เข้าไป
นี้นะ
ดิยืนอึ้งเลย
ตัวนี้กูยืนอึ้งเลย
สองขวดโอ้โหคุณพ่อหวานเจี๊ยบโอ้
โอ้แบบนั้นแหละ
มึงดูอ่ะ
เข้าได้ไงวะ
ย แสดงว่าเป็น
เออมึงดูมึงดู
เป็นคนรักเลยคุณรอดเลเวอรี่นะ
เอ้ไอ้เหี้ยยืนอึ้งเลย
ลีโอนี่ยิงไปสองแล้วมาคนเดียวครับอีกลูกเดียวแฮตทริกแล้วนะ
คนเดียวที่เหลือพอเข้าคู่
เออ
เข้าเอ
เอาละครับแล้วก็ขยับมาใหม่ครับให้มารูดีน้องภูผาเล่นไม่ได้จ้าๆนะครับไหลมาที่นี่ครับแม่เจ้าได้แล้วดูครับปุโนสาดยาวขึ้นมาภูผายังแหวกไม่ได้ครับติดทางด้านน้องภูมิน้องภูมิสาดยาวเอาตรงนี้เอาครับน้องฟินนี่แหละครับเคลียร์บอลออกมาก่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องไปไม่ต้องไปโอเคดันมาดันมาเลยครับเฮ้ย เข้าคู่
โกโก้โกโก้
อยากได้ทุ่มครับทางด้านภูริครับเป็นทางด้านน้องมอส
คู่เลยโยขวา
เอาครับน้องมอส
หัวนะ
ทุ่มไกลเลยครับยัดมาให้มาที่ภูผา
เอ้ย แกไปเลย
มาแล้วก็เรียบบอลก็เป็นทางด้านน้องฟินที่หนาฟ้าไหลกลับมาที่น้องนัทเอาน้องนัทวางยาวมาตรงกลางติดเจ้านายแล้วว่ายังไงเอาแล้วครับภูผาไหลซ้ายมามิกมิกเลือกยัดติดน้องภูมิ แหมลงมาช่วยเกมรับได้ครับเอาครับพอลเอาครับแบบเปิดยัดมาที่ปุนโนปุนโนให้มาที่ห้องเครื่องครับติวเตอร์ติวเตอร์ไปแล้วครับติวเตอร์กระชากลากไหลไปพอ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 
เดินลีโอ
ระวังกันด้วยลูกระวังกันด้วยระวังกันระวังกันนะระวังกันนะ
เฮ้ย เฮ้ยอีกแล้วนะครับ ลูกง่ายๆเลย
ถ้าลากตักน้ำแข็งออกมาหน่อยก็ดีเหมือนกันแล้วโอ้โหละเสียวเลย ภูมิพอจังหวะ
ด้วย
พอจังหวะภูมิ ภูมิพอจังหวะ
ด้วย
ก็
ร้องแม่งเพลงเลยเหี้ย
จังหวะเข้าบอลเนี่ยแหละครับนะ
เหี้ยโดนนิดหน่อยร้องโดนนิดหน่อยร้องร้องเสร็จแล้วขึ้นมาพลังบ้ามันไหนมันวิ่งไล่ใหญ่
แต่ด้านหลังระวังครับ ด้านหลังเนี่ยเพื่อนมองไม่เห็นนะครับต้องระวังด้วยเพราะอาจจะมีท่อนหกท่อนแขนนะครับ
ไอ้
ไล่ทางสนามเลย
ที่
เออ
นักฟุตบอลจับ
อย่างหวังกับบอลอยู่ตรงเนี้ยไอ้มันอยู่ตรงเนี้ยบอล
กลางสรีระนะครับเพื่อเปิดบังนะครับ
เออมันอยู่เนี้ยบอล
อยู่ตรงเนี้ย
ในจังหวะ
อยู่นู่นแม่
แม่ง
ของบอล
งวิ่งไล่
วิ่งไล่เลยไอ้เหี้ยบ้าไปไหนก็ไม่รู้
นะครับ แล้วไปเข้าด้านหลังนะมี
พลังมีพลัง
อันตรายครับระวังด้วยครับ
เออร้องไห้กูหลัง
เดือดอะเดือด
โน่นโน่นอยู่สนามโน่นอยู่สนาม
อ้วน
ไม่เป็นไรครับน้องมิก ด้วยความแข็งแกร่งนะฮะ
เดี๋ยวไม่นานมันก็มานั่งพากย์นะ
เออเดี๋ยวนานเออใช่ใช่
ต่อต้องลุกขึ้นมาเล่นต่อครับ
มันก็มานั่งภาค นานด้วย เดี๋ยวมันก็มานั่งภาค
นะเบอร์สิบแปดสนามน้ำเงิน
เป็น
อ้วน
เบอร์สิบสามเนี่ย
เกมเล่นแล้ว
แปดสิบสาม
เบอร์สิบสาม
มาที่หน่อยติวเตอร์ไม่ไป
นะ ร้อย
อ้าวโอ้โอ้ถ้าไม่ได้รีบกลับ
น่าจะให้กลับมาเล่นใหม่ครับ
จำไว้นะครับไม่งั้นไปยืนรอ
ทางเรื่องของด้าน พี เอส ดับเบิลยู ครับ The Boss บอสเปิดยัดเอาแล้วจะมาหาบอลเล่ครับแม่ไม่โดนครับ
ไม่ได้รีบกลับ เฮ้ย ไม่เล่นละ
มาที่ติวเตอร์
เอาไปเล่น
ติวเตอร์ให้มาครับเลียว มาแล้วหลุดมาพี่ภูผาภูผาแหวกสามแหวกสามแล้วตรงนี้ภูผา
แย่บอล แย่บอล แย่บอล
สายมีเติมแล้วภูผาตรงนี้ว่าจังหวะยิง
เฮ้ยได้เปลี่ยน เรียบดิ
จานเปลี่ยนตัวครับ
เงียบเข้าคลอง
จาน เดี๋ยวออกมา
เอาแล้วครับมีการเปลี่ยนแล้วครับดีแล้วครับเอาทางด้านเสียเล้งลงมาแล้ว
คุณไม่เล่นบอลคุณก็ยืนรอไม่ได้นะครับ เดี๋ยวไป
เอาครับแหมเอาลีโอไว้พักครับลีโอโอ้โหลีโอบอกผมจะเอาแททิกซะหน่อย
ไปตั้งใจไหม นะ ได้
ไม่เอาตัวกูลงบ้างวะ
อาจารย์เสกสกัดดาวรุ่งซะแล้ว
ตัวมึงอยู่เก้าแล้วจ้ะ
แม่เห็นว่าน้องๆเนี่ยครับแม่น่าจะหมดแรงก็
แบกสองปีแล้วนะมึง
เฮีย
ให้ทางด้านเสียเล้งลงมาแล้วครับดีผู้เล่นหมายเลขยี่สิบเอ็ดนะฮะ
เดิน
ใจเย็นรอรอรอเฮ้ยได้ดิ
เอาแล้วครับมาครับแต่ด้านบอสไปครับแหวกควบไปแล้วมาเลยว่ายังไงไหลมานะครับบอลออกหลังไปก่อนครับ
ยังไง เฮ้ยมาดิเฮ้ยไอ้บอส
เฮ้ย เฮ้ย
เริ่มเล่นครับจากผู้รักษาประตูครับ
เล็งเข้าไปตรงกลางก่อนพอตรงกลางก่อน
โอ้ย
ให้มาที่ด้านปุณโญ เอาครับปุณโญขยับแล้วขยี้แล้วไหลมาตรงกลางครับให้ทางด้านภูผาเล่นไม่ได้ชิงเล่นกับทางด้านบอสเอาละครับบอสบอสแข็งแกร่งดึงจังหวะเอาแล้วไหลขวามีหรือเปล่าครับนี่ครับพอ
อย่าครับบอสเหนื่อยเหนื่อย เล็งขยับเล็ง
พอเบิร์ดให้มาไม่ถึงเสียเลี้ยงยังสกัดได้ครับบอสมาที่น้องภูมิเอาน้องภูมิให้ไปน้องบอสเอาเลยครับเลือกแล้วครับบอสบอสเลือกให้ที่น้องเล็กน้องเล็กมาต่อติดเท้าไปนิดนึงครับ
ได้ได้ได้ เฮ้ยแต่ก็เตะให้มันแรงๆดิแย่ใจมิ
ยังสกัดได้อยู่ครับตรงกลางครับมาที่ภูผา
หนึ่งหน้า
แย่บอล แย่
มาครับ
หนึ่ง
บอล
ภูผา
ไอ้นายจีเลย
พลิกได้แล้วไปเองเลยครับแม่แล้วโดนโดนสกรีนตรงกลางครับเป็นน้องฟินที่
ไอ้คู่นี้มันพักไปยังวะ
เอาไปแล้ว
สกัดบอลออกได้ข้างสนาม
เอาไปแล้ว อันนี้เคาน์เตอร์สามเนี่ยเคาน์เตอร์สุดท้ายละ
เดี๋ยวทุกกองไปครับคุณโน
ก็เหลือคู่เลย
มาที่น้องมิก พลิกมาหลิบแซงมาไม่ผ่านน้องภูมิ
เราเพิ่งออกได้
มียืนหน้าเลยไม่ต้อง
เปลี่ยนตัวครับ
ยืนไปเลยยืนไปเลย
การเปลี่ยนตัว เล็กมาเล็ก
โอ้น่าจะเอาทางด้านลีโอออกไปติวแล้วครับ
บอลเตรียมอีกเล่น
เนี่ยแหละครับเอาลีโอออกไปติวครับ
อะไรคุณโนไม่ตั้งก้อนอ่ะคุณโน
ก่อนมาดิ เดินแล้วเดินแล้วมาเงยหน้าดู
กลับมาครับลีโอ
ให้เลยครับต้องให้ต้องให้
ไปแล้วครับขยับโอ้แล้วสับหลอกสวยครับมาที่น้องพอล พอลแตะไม่ผ่านครับคุณโน
ดี ไม่ต้องลงเดินมาไม่ต้องลงมา
เฮ้ย
ยังเป็นบอลทุ่มครับ
เฮ้
พี ดับเบิลยู ครับ
ใครวะ
มาที่น้องพอล นี่ครับแหมตีลังกายิงเลยครับตรงนี้
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
วีสิบเอ็ด
เดี๋ยว
เดี๋ยวพี่
เก็บเก็บ
เรียนการเล่นของมันแล้วก็ใช่
เก็บเราให้ขยับออก
ยังไม่ผ่านครับ
เล่นอย่างกากเลย
ให้ โอเคขยายออก
มาครับบอส
โอเค
แต่วางกันด้วยครับจังหวะปั๊มบอลครับลูกนี้
บอสยาวบอลให้เลยมา
เข้ามาแล้วครับอันตรายครับระวัง
มายัง
เฮ้ยอย่าลืมนะเราต้องไปดูรองเท้า
ลีโอ บังหน้าบอล
ไป
เข้าไปคิดบังหน้าบอลดิเฮ้ย
ไป
บังหน้าบอลบังบอลดูอาจารย์ดูอาจารย์ตามอาจารย์เฮ้ย
มาครับน้องมอส เปิดเลียดมาครับให้
ไม่พวดไม่พวด
มากับภูผาภูผาแหวกแล้วครับภูผาโอ้
ไม่พวด เอ๊ะทัดไม่ได้ครับได้
ย มาบอลไปติดเท้าของน้องฟินครับ
ยังไงมา
เฮ้ย
มา
มานิดเดียว
พี่วีพี่วี
ไม่รู้ว่าจริง
เอาละครับประตูตีไข่แตกต้องไวเลยครับตอนนี้ครับภูริ
ว่าน่าจะโดนด่า
ขอดมาไม่ขึ้นครับติวเตอร์เอามาที่น้องบอส
วาง วาง ตัวบน
มาที่พอให้ไป
ลีโอ
ไอ้เหี้ยหอยที่มันเขาหมู
น้องภูมิ
ไปจี้หาลีโอ
กล้าปะ
เรียบร้อย
ลีโอจี้อีก
อ่าน้องมอส
ฮะ
น้องมิกพลิกเข้าฝาแล้วครับภูริ
เกี่ยวอะไรกัน
จังหวะหาโอกาสยิงแถวสองนอกกรอบ
ลีโอเก็บเก็บไล่ตัวบอลให้หน่อย
โอ้ยตัวอย่างอ้วนทำไม่เป็น
อุ้ย
นอนอ้วน
อยากไม่ได้ครับประตูตีไข่แตกเลย
เฮ้ยอย่าให้บอลตกเคลียร์ไกลๆ
บอกน้องสาวมันอะไอ้เหี้ย ไม่ทำเหี้ยอะไรเลยกูเห็นนอนแดกนอนแดกขอตังค์
และเป็นคอร์เนอร์ครับ
เคลียร์
แดกตังค์
ภูผา
ไกลๆไกลๆ
เข้ามาด้านในไหลแถวสอง
กูถามว่าทำไมไม่ออกไปทำงาน
ไป คนเดียวกระชากไปเลย
มาชักว่า
มันบอกว่าอะไรนะเมื่อเช้า
ลีโอไปเลย
เนี่ยหนูเหนื่อยจะตายแล้ว กูยังไม่เห็นมันทำ
คน
อา
งาน
เดียว
ตุโน ตุนโดโค้งลูกนี้โอ้โห
เออเพิ่งตื่น
นอนเหนื่อยไง
เอาละ
ไม่ใช่หรอก
ออก
มันอะเอาแมวมาเลี้ยงแล้วเป็นภาระ
ออก สามสองลีโอหนึ่ง
มันลงมาทำงานบ้าน
สามแอบแอบนิ่งๆมามามาเฮ้ยมาดิ
อืมแล้วมันบอกว่าอะไรหนูทำงานแต่เช้าช่วยย่า
เอาครับติวเตอร์
ไม่เหี้ยเลย
สามเหลี่ยม
น้องสาวเยอะแหละ
ไป
ทำหนู
หลุดมาลูกนี้ก็ไม่มีอะไรครับ
บอล เฮ้ยเป็น
บอกน้องยังเด็กอย่าไปใช้มันเลย
เฮ้ยสามเหลี่ยมอ่ะ
พอหนูออกจากบ้านบอกหนูยังเด็ก
นัดไปทำหน้าที่ตัวเอง
พอทำงานบ้านบอกให้ใช้มันบ้างสิมึงโตแล้วมึงทำเลย
เขาก็ไม่บอกมั่งอ่ะก็
ไปเล่นเกมรับ
ยังได้ทุกครับน้องภูมิ
หนูยังเด็กเหมือนกัน
มึงบอกแล้วเขาบอกว่ามึงอย่าตอแหล
มาที่ลีโอมาที่ลีโอ
อย่าตอแหล
ไอ้ที่กูพูดตรงนะเว้ยกูแบบ
เก็บจังหวะสอง
มึงเชื่อกูเข้าไปเมื่อเช้าอ่ะ
ไปชุดแล้ว
ไอ้ติวเตอร์
กูไปเจอสภาพ
เอาครับ
อย่าดิ
มันเหมือนสภาพเดียวกับเมื่อคืนอ่ะ
อย่าด้วยอย่าด้วย
นี่สภาพเครื่อง
อย่าอย่าอย่า
เอาครับส่ง
สำอางเต็มหน้าแล้วก็เสื้อพละตัวเดิม
บน
แล้วแม่งก็นอนอย่างนั้นแหละ ไอ้เหี้ยกูถามว่าทำไมไม่ไปทำงาน อะไรแล้วสักอย่างเมื่อเช้าอ่ะ
จะใช้ผู้รักษาประตูมาใช้ความสูงไม่เป็นประโยชน์นะครับคุณนี้
มันบอกว่าอะไรหนูออกไปช่วยงานย่าแล้วโคตรเหนื่อยเลย กูไม่เห็นทำอะไรเลย
แล้วมาดูน้องปุณ หยอดไปอา
เดิน
มันนอนติดมันไม่ได้นอนมาสองวันแล้วนะ
พอ
เพราะมันมันนอนเมื่อคืน
โอ้โห
โล มันได้ไหม
ไม่ได้กันแล้วพอ
อยู่ได้ไงวะไม่นอนสองวัน
ใจเย็นสาม
ไม่รู้มัน
สองพอ
ไอ้เหี้ย
ไม่นอนสองวัน
ขยับเข้ากลาง
ได้ลูกขยันเลยครับเนี่ย
เล่นเลยก็ไม่นอน
พอขยับเข้ากลาง
นะครับแล้วจังหวะเปิด
ไง
เข้าคู่
บอลพลาดนะครับผู้รักษาประตูของบุรี
บอกมันไปเรียน
ดูนี่
เรียนเรียนช่าง
เอาครับ
ได้แล้วไป
อาครับลูกนี้ขึ้น
ช่างด้วย
ขยาย
ไอ้เหี้ย
มาไม่ผ่าน
ขยาย
เรียนไม่ได้หรอกขี้
มาที่เจบอส
คุณไม่ไงคุณว่าโดน
เกียจ
แล้วเป้าหมายที่นาวีอะ
โอ้เอาสกัดได้ที่เท้าเลยครับบอล
ส่งให้บอลส่งให้บอลเคลียร์ไปก่อน
หมายที่นาวี
ติวเตอร์
อย่าอย่าอย่าเอาพลิกดิอย่าเอาพลิกเดินไปดิเดินไปดิ
มาที่ภูผา บอลพอที่บุรี
มาให้บอล
ไปดัน
มาตรงกลางครับเจ้าภูมิ
โอเค
รถเป้าหมายที่นาวี
เรียนไม่ได้หรอกขี้เกียจอย่างเงี้ยบอกให้เรียน
ไปบอล
บอกย้ายไปเรียน
ช่าง
สามตามแบบฝึกเลย
สักวันนี้เถอะบอกว่าอยากลงเรียนช่าง
เล่นตามแบบฝึก
เออ
มีมา
เรียน
ขี้
บอล
ช่างเรียนไม่ได้หรอก
เกียจไม่สนุกหรอก
เก็บ
ขี้เกียจไม่สนุกหรอกบอกง่าย
เฮ้ย
ยัดตัดมาครับเอาแล้วครับ
บอกว่าถ้าไม่เรียนช่างก็เรียนบัญชี
หลังไม่เล่นหลังไม่เตะไม่เตะเล่นได้
บัญชีก็เก่งเออ
มันยิ่งยากเลยไอ้เหี้ย
ไปลีโอ
ติวเตอร์
บัญชีคือเฮี้ยนเลย
คนเดียวลีโอ
หัวนะลูกระวัง
หัวหัว
ฉีกมาที่เจ้า
นะ
อีกทีหนึ่งลีโอเก็บ
พอ พอยกมาลีโอ ฉีกบางเหลี่ยมครับแหมนี่ครับบางเหลี่ยมดีครับทีนี้
บอลเกมรับ
ตู่เขาก็ไม่เคยต่ำกว่าสาม
โอเค
ที่สามจุดห้ามันก็สามพอดี
เฮ้ย
เออ
แค่คุณวางเท้าปึ้ง
กูเนี่ยต่ำกว่าสองทุกปี
ไม่ต้องใช้แรง
เอา
บอลไปติดตะข่ายนะครับ
อะไรมันถึงไงอังกฤษ
นาทีสุดท้ายครับ
อันนี้
อย่าเพิ่งรอรอรอ
ใน quarter สาม
ขยับมาดิ
พี เอส ดับเบิลยูฟุตล่าครับยังนำทางด้านอะคาเดมี่ภูริอยู่สองประตูต่อศูนย์นะฮะ
เฮ้ย เล่นขยับ เล่นเกมรับ
เอาครับติวเตอร์ ผมมาไม่ถึงแล้วครับแหมเราบอกว่าฐานเริ่มอ่อนแล้วด้วยเอาครับพอ
คนเดียววางเลย
อุ้สองตาครับพี่
กูว่าไอ้เปรมน้องมึงไม่น่าขอร้องมึงเลยว่ะ
ยังเซฟได้ครับแบบบอลจังหวะสองที่ซ้ำไม่ถึงครับ
เออก็กูบอกแล้วถ้ามีขอเราเทอมนี้กูสาจะครอบ
เอาครับจงฟิน
ฮะ อะไรนี่ลงนอนทำไมอ่ะ
จุกป่ะจุกป่ะ
เจ็บนะเจ็บ ต่อไปยูเท่าไหร่อ่ะ
อ้าวแล้วคุณพ่อลีโอไปไหนล่ะ
ไปยูสิบ
โอ้
มัน
ฮะ นี่คือใครวะ
จุกครับจุกจุกนะ
แล้วไปกับมัน
อาจารย์ก็ต้องสลับสับเปลี่ยนเลยครับ
ชวนเธอไม่ชวนเขาซะหน่อย
สองสองหน้าหนึ่งโอเค
ชวนเธอ
ปล่อย
เดินไอ้พี่จิดเลยจิดเลยไม่พักเฮ้ย
ชุบเข้ามาครับบอล มือครับมือ
ไม่พัก
เข้าด้านหลังระวังเออเนี่ยครับถ้ามือไปสัมผัสนะโอกาสเสียฟาวเลยครับนะโอกาสเสียฟาวสูงครับต้องระวังครับ
เฮ้ย อย่าดูแต่บอลดูคู่ ติวเตอร์ตัวหลัง
เอาครับถอยได้ลูกถอยได้เลยโดโน่
เฮ้ยดูที่เสาด้วย
เอาครับน้องมอส
เฮีย
โอ้โหอ้าวเซฟแม่จังหวะซ้ำ โดนไม่เต็มเท้าครับผู้ผาแล้วดูครับขึ้นมาครับติวเตอร์
เฮ้ยจะเป็นให้
น้องฟินจะสกัดได้ครับมาที่พอ พอแหมแล้ว
ไม่ต้องเล่นโอ้ยเฮ้ยไม่ต้องเล่นเฮ้ย
เป็นปุนโนครับที่จิ้มบอลทิ้งออกด้านข้างไป
รอ
เอาครับน้องภูมิ
ติวเตอร์เขาไม่เข้าข้างในติวเตอร์ มาข้างหลัง ไอ้เป็น ไปคุณประมาทอีกแล้ว
ทุ่มเข้ามาครับตรงนี้
นั่นแหละเด้อหาจังหวะอย่าประมาท
ยังเป็นบอลทุ่มของทางด้าน
เฮ้ย
พี เอส ดับเบิลยู ครับฟุตล่า
จะรู้ได้ไงว่าพี่บอล
ก็ลง story
เปลี่ยนจังหวะสองพอ
บุโน สกัดได้ครับ
ไม่ต้องเล่นบอสเปลี่ยนจังหวะสองติวเตอร์อย่าเพิ่งไปไปบอกเขา
ก็จะไปซื้อโช้คเพิ่มน้ำหนัก ที่รับน้ำหนักแกได้
เดินเก็บบอล
มาที่ดูโน่
อ๋อของไม่เอา
ยิง
อาติวเตอร์
เอ
เอาบอลไปติดพวกเดียวกันอีก
อ อันหน่อยโน่
แล้วอาจารย์ก็เป่าหมดเวลาการแข่งขันไปเลยครับใน quarter สาม
เราเก่งมากไอ้หนู
เป็นด้าน พี เอส ดับเบิลยู ครับที่ เก็บคะแนนไปครับชนะทางด้านอะคาเดมี่ภูริไปครับสองประตูต่อศูนย์ครับ
เดี๋ยวก่อนไปต้องเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมันเจ็บหลัง
เดี๋ยวให้น้องๆเข้าแถวกลางสนามนะครับ
มาแล้ว เอฟ ซี กูโดนละ ยี่ ดึงมาดึงมา วิน ดี
ขอเสียงตบมือดังๆให้น้องๆทั้งสองทีมครับ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาพบกับการแข่งขันใน